ที่พบศพสาวปริศนาในกระเป๋าเดินทางที่อ่างเก็บน้ำที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับลักษณะทุกอย่างใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นศพสาวปริศนาในกระเป๋าเดินทางเหมือนกันใช้กระเป๋าเดินทางยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับที่เจอเมื่อเดือนกุมภาพันธ์กับล่าสุดในครั้งนี้และทั้งสองจุดนี้ห่างกันเพียงแค่สิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บางละมุงชลบุรีเหตุการณ์กุมภาพันธ์นะที่บ้านฉางระยองห่างกันไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญเคสที่ระยองยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
เออแล้วทั้งสองเคสเนี่ยไปเจอกระเป๋าเดินทางยี่ห้อเดียวกันขนาดเดียวกันอีกด้วยนะครับเนี่ยที่เราเล่าข่าวกันไปว่าไปเจอกระเป๋าเดินทางส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วพอเปิดออกมาดูมีศพผู้หญิงอยู่ข้างในครับเป็นหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีไม่ทราบสัญชาติผมสีดำเปลือยท่อนบนนอนขดอยู่ในกระเป๋าเดินทางคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันครับคนที่เจอก็คือนักพายเรือทีมชาติครับไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ให้มาตรวจสอบเราส่งทีมข่าวของเราไปหาเบาะแสเรื่องนี้ครับคุณหนึ่งอรรถพลลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำพบว่าทางเข้าอ่างเก็บน้ำเนี่ยเข้าได้หลายทางนี่คือตอนกลางวันนะ
ค่ะ
คิดดูถ้าเป็นตอนกลางคืนจะเปลี่ยวขนาดไหนอะ
นั่นน่ะสิ
อ่านะทางหลักคือต้องผ่านศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีซึ่งอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือปัจจุบันสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยใช้เป็นที่ฝึกซ้อมถ้าใครจะผ่านเส้นทางนี้ได้ต้องมีบัตรเป็นทหารหรือเจ้าหน้าที่ส่วนอีกหลายทางอยู่ด้านหลังเนี่ยเข้าทางไหนก็ได้ครับแต่เปลี่ยวกว่านี้อีกทางเปลี่ยวต้นไม้รกทึบไม่ค่อยมีคนเข้ามาแต่ทุกคนสามารถเข้ามาได้ลักลอบเข้ามาได้นะเพราะเป็นทางสาธารณะแต่ว่าบางจุดเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามแต่โดยหลักแล้วเนี่ยสามารถเข้าออกได้สันนิษฐานว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้เดินทางนำศพมาทิ้งครับ
ผมไม่เคยมามาทีนานๆมาทีอย่างนี้ครับ
อืม
แต่ตอนผมมาเมื่อกี้ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครเลย
ครับผม
คือเข้าไปข้างในนี่คือเงียบเลย
เงียบเลยครับ
อืม
ครับ
ก็คือคือถ้าใครมาปุ๊บก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ครับ
อืม
ก็รู้แบบถ้ารู้รู้แบบว่ามีคนไปหาปลาหาผักเหมือนที่ผมไปนี่ครับ
ขณะที่ทหารเรือซึ่งก็ประจำการอยู่บริเวณนี้ก็ยอมรับค่ะว่าพื้นที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไม่ค่อยมีคนนอกเข้ามาเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่ทหารเรือเขาซ้อมแข่งขันพายเรือในช่วงเช้ามืดและก็เย็นค่ะ
เขาเขาเจอฝั่งไหนพี่ตรงนู้น
ทางนู้นครับตรงแหลมๆครับผม
ฮะแต่ก็ลากมาลากมาตรงนี้
ครับ
ปกติตรงนี้มันมีคนอยู่ไหมตลอดไหม
อยู่ตลอดครับ
ฝั่งนู้นเข้าได้นะเมื่อกี้ผมมาอีกทางนึง แต่อาจจะเลาะเลาะเลาะมานี่
ไม่รู้เหมือนกันครับทางนู้นไม่รู้เหมือนกัน
อืมแต่ว่าคือถ้ามาทางนี้นะคือผ่านฐาน
ครับผม
สองฐานเรือ
เพราะข้างล่างจะมีทหารด้วย
เห็นรถแปลกๆบ้างไหมผ่านมา
ไม่ถึงช่วงไหนช่วงนี้เหรอ
ช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่ที่มันก่อนศพจะมาทิ้งเนี่ย
มันก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นนะเพราะตัวนี้คือเขาน่าจะเห็นนะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ
คุณหนึ่งอรรถพลก็ไปสอบถามกับทางตำรวจนะคะก็ทราบว่าทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.ห้วยใหญ่ก็เร่งแกะรอยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วทยอยสอบปากคำพยานแวดล้อมซึ่งก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นโดยปัญหาสำคัญก็คือว่าแถวนั้นจริงๆมันเปลี่ยวไงเป็นป่ารกทึบไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยเบื้องต้นตำรวจเนี่ยรอญาติของผู้เสียชีวิตมาแจ้งความเพื่อที่จะยืนยันตัวบุคคลโดยเมื่อวานนี้ก็มีคนเข้ามาแจ้งความแล้วหลายคนแต่ก็ยังไม่ตรงอัตลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งศพนิรนามนี้อยู่ระหว่างการรอตรวจผลยืนยันตัวบุคคลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ความน่าสนใจของคดีนี้คือตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานจากพฤติการ ไปสอดคล้องกับคดีฆ่าสาวผมแดงเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับลักษณะถูกฆ่าใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็ใช้ ดัมเบลอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นเออเป็นแผ่นเหล็กอ่ะถ่วงเอาไว้อะนะครับลักษณะพฤติการทุกอย่างคล้ายกันเลยอะครับแล้วทั้งสองเหตุการณ์ที่ผู้ชมอย่างที่บอกไปเนี่ยระยะทางเนี่ยห่างกันไม่เกิน
ถ่วง
ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับจากบ้านฉางระยองกับที่บางละมุงชลบุรีจุดนี้และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือกระเป๋าเดินทางที่ใช้ยัดศพ ยี่ห้อเดียวกันอีกด้วยนะครับเรื่องนี้รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ห้วยใหญ่พันตำรวจโทนพดลรักษาวงศ์บอกว่า
ประเด็นที่เราพบเจอเนี่ย
ยอมรับทั้งสองคดีคล้ายกันและจะประสานตำรวจสภ.บ้านฉางมาให้ข้อมูลเทียบเคียงหลักฐานอันดับแรกต้องหาให้ได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครมาจากไหนก่อนจะคลี่คลายคดีว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ